โจรมีหนาวตำรวจรู้เบาะแส
อืม
ไม่ใช่ใครที่ไหนกล้าล้วงคองูเห่าอย่างบอสบอยสิริชัยพี่น้องขาสองวันที่ผ่านมาบอสบอยสิริชัยได้มีการโพสต์เอาไว้ผ่าน
อื ม อืม
เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ค่ะ
ว่ามีโจร
อืมขโมย
ย่องเข้าบ้านอ่าคว้าเงินไปเกือบ
ใช่
ห้าแสน บาทนั่นคือเป็นทองมูลค่าสิบ
คว้าทอง
บาท
ขโมยทอง คุณแม่
อืม อืมแล้วก็คือคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน
คุณแม่แตนคุณแม่ของอืม อืม
จ้ะ
นั่นแหละ เหล่าแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้เยอะมาก เพราะว่าเห็นคุณแม่เครียด แล้วก็คุณแม่ก็ไลฟ์สด
จ้ะ
ไล่ อ่า ไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์ ถ่ายคลิปเล่าเหตุการณ์ว่าทองหายไปยังไง
อ่ะ
เออ เดี๋ยวเรามาเปิดคลิปคุณแม่ดีกว่าเนาะ
จ้ะ
ขออนุญาตจากเพจ เพจป้าวิทย์
จ้ะ
ได้ยินว่าป้าวิทย์ก็ทองหายด้วยสองบาท
ปาวิทย์สองบาทจ้ะ
อืม นี่ค่ะพี่น้อง
อืม
ขออนุญาตเนี่ยค่ะ ไปฟังจากปากแม่ แม่ก็จะเล่าเหตุการณ์ว่ามันหายตั้งแต่ตอนใดเป็นจั่งใดเล่าเหตุการณ์มาตั้งแต่พู้น แต่ว่า
อืม
คือตอนนี้เราเห็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกันแบบด่วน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 เลย
อื
นี
ม่อ่ะ
เพิ่นก็บอกแล้วก็บอกว่าเออไปก็ไปแม่ว่าบัดนี้เพิ่นอาบน้ำตีห้าครึ่งแม่ก็นึ่งข้าวสุกสุกแล้วก็ไปแต่งตัวออกมาเพิ่นเลยแล่นเข้าไปอีกเพิ่นเลยเพิ่นก็บอก
นี่แหละค่ะ อันนี้คลิปเริ่มต้นบ่ อ่า เริ่มต้นค่ะ
เพิ่นก็บอกแล้วก็บอกว่าเออไปก็ไปแม่ว่าบัดนี้เพิ่นอาบน้ำตีห้าครึ่งแม่ก็นึ่งข้าวสุกสุกแล้วก็ไปแต่งตัวออกมาเพิ่นเลยแล่นเข้าไปอีกเพิ่นเลยไปหา แนวเพิ่นสิไปล่ะก็สิเอาตุ้มหูมาใส่
อืม
เพิ่นสิเอาไปเอาเงินค่ารถค่าลาไปก็บ่ฮู้ล่ะ ลาว่าไปเห็นกระเป๋ามันบ่อยู่ในลักษณะเก่าคือซิปหูดบ่หูดบ่สุด
อืม
อืม
เราก็เลยเบิ่งเราก็เลยว่าสร้อยเราเสีย
อืม
อืม
เราเรียนออกไปหาข่อยก็กำลังสิได้กินไปวัดกำลังสิตั้งกระทะสิทอดไข่ไปวัดแล้วก็ว่างไว้เลยแม่ก็เลยว่าเอาของแม่ก็บ่มันไปคือกันติเข้าไปก็ยกเบิ่งกระเป๋าบ่มีเลยพี่น้องข่อยว่ามันข่อยล้มทั้งยืนปากบ่ออืกมิดจีรีบ่เว้านำผู้ใดเลย
อืม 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 อ ม
ก็เฮียนเจ้าของห้องเจ้าของ
อืม
ก็บ่เอะใจว่าของมันสิหายเพราะว่าแม่แตงก็อยู่นี่มา
อืม
อืม
หลายปีแล้ว เพิ่นก็บอกแล้วก็บอกว่าเออ
อืม นี่ล่ะค่ะ
อืม
ไป
ก็จะมีคลิปยาวอยู่อยู่เนาะของทางช่องคุณแม่นะ
อืม อืม
นี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ทางแฟนคลับจะคอมเมนต์เป็นพูดเป็นเสียงเดียวกันเยอะแยะหลายคนแห้งหลาย
อืม ใช่ค่ะพี่น้อง
ความคิดเห็นแห้งค่ะพี่น้อง แล้วมื้อนี้
อืม
แล้วเราก็เห็นทางป้าวิทย์ทางเพจป้าวิทย์เนาะ
อืม
ก็ได้เอาลง เพราะว่าทางข่าว ข่าวไทยรัฐก็มาสัมภาษณ์แม่นเพิ่นก็ให้ข่าวทางไทยรัฐไปแล้วก็อ่าตำรวจก็ปฏิบัติงานอย่างเคร่งเลยเออ
มาสัมภาษณ์อืม อืม
มาตรวจใช่ลงพื้นที่คือตำรวจก็บ่อยู่เฉยเนาะเพราะว่าคุณแม่เลาได้ไปแจ้งความไว้
ลงพื้นที่
เออตำรวจก็มาทำการนี่เลยเพราะว่ามันบ่แม่นน้อยๆเนาะเห็นบ่เลาเว้าน่ะล้มทั้งยืน
อืม อืม เออโอ๊ย
คือแบบ
พี่น้องคะรวมหมดแล้ว
อยู่ในห้องนอนด้วยไม่ได้
อื้อฮือ
นี่นะ ไม่ได้ทิ้งไว้ข้างนอกอะไรเฉยๆนะ
อยู่บ้านตัวเอง
อยู่บ้านตัวเองอยู่ในห้องนอนแล้วใครจะเข้าได้คะ
จ้ะ
ใช่ไหมล่ะ
มูลค่าเกือบล้านเด้อพี่น้อง
เออ
ครึ่งล้านเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ รอเวลาตำรวจก็จะดูทุกอย่างว่า เออ ตอนนี้ก็คือตำรวจอยู่ในขั้นตอนการปฏิบัติงาน นี่
อืม
รอเวลาเปิดเผย
อืม
เออ ว่าใครเป็นคนเอาไป
อืม
นั่นแหละ แต่ที่นี่เอาเจ้าเบิ่งทางคอมเมนต์ดิว่าเขารู้ยังไง นี่คอมเมนต์นี่
อืม
คอมเมนต์นี่เนาะ
อืม
อ่า ทางคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง เพราะว่าแฟนคลับ
อืม
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า คนใกล้ตัว
อืม
อ่า
อีหลีล่ะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่า
เออ
บ้านเนาะ ป ก็คือเราบ่ได้ใส่ร้ายไผเนาะ
อืม ไม่ได้ใส่ร้ายแฟนคลับ
คอมเมนต์เออจาก
อันนี้เออ คอมเมนต์
เราก็คิดว่าเนาะ อยู่ในบ้านแหม
อืม
ไผสิเข้าออกบ้านเราได้ง่าย
แม่น
ถ้าบ่แม่นคนใกล้ตัว
ใช่
สอง มันมีกล้องวงจรปิดไหม
ใช่มี
ที่บ้าน
มีบอสบอยบอกมี
เออ มี
มีแล้วกล้องวงจรปิดมันสามารถย้อนหลังได้เป็นปีๆ
อืม
เพราะว่าบอสบอยจะติดระบบปานนี้แหล้วเอา
อืม
บ้านเพิ่นเนี่ยก็คือเป็นสถานที่ที่อ่าทำซ้อมทำอะไรทุกอย่างเนาะ
อืม
เหมือนว่าเป็นบ้านหมอลำใจเกินร้อยเลยเด้ แม่เราก็อยู่หั้นเราก็ดูแลอยู่หั้น
อืม อืม
กล้องก็ต้องระบบความปลอดภัยก็ต้องมาตรฐานอยู่แล้วย้อนดูย้อนเห็น
จ้ะ อืม
ได้ว่าใครกล้าล้วงคองูเห่าที่แท้จริง
เออ เพิ่นก็ต้องไล่เบิ่งล่ะพี่
อืม
พี่น้อง เพราะว่าบ่รู้ว่าเหตุการณ์น่ะมันเกิดขึ้นมื้อใด
ใช่ อา
มันก็ต้องไล่ ไล่ดูทีละวัน ทีละวันไปแต่ไม่นานค่ะ
อืม
เราจะได้ผู้ร้ายตัวจริงแน่นอน
อืม แล้วทุกคนบอกว่า คนในบ้านคนใกล้ตัวนั่นแหละยาย ทำไมไม่ให้ลูกติดกล้อง เขาติดค่ะ
อืม
อา บ้านหลังใหญ่ คนงานเข้าออก
อืม
คนนั้นมาคนนี้ไป หน้า รู้หน้าไม่รู้ใจ
อืม
ต่อไปไม่ต้องมีของมีหรอกอายุมากแล้วมีเงิน ต่อไปเพิ่นก็สิระวังอยู่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือหมายถึงว่าแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจแสดงความคิดเห็นก็คือแบบว่าว่าแม่เลาเฒ่าแล้วก็บ่ต้องอัน
อือๆ อืม
อันนี้เลา แต่ว่าผู้เฒ่านำบ้านเป็นอีหลีเดะ
อืม อืม
ต้องมีธง ท ทองมีเทิงมีหยังไป ไปออกบุญออกงาน แล้วทีนี้
อืม
ลูกเพิ่นก็เป็นคนมีชื่อเสียงมีเงินแหน่จั่งซี้นะ คนก็สิเว้า
อืม
เออ คือบ่ใส่นู่นใส่นี่ประดับคนบ้านนอก คนอีสานเราเพิ่นสิเป็นแนวนี้ค่ะพี่น้อง
อืม
จะชอบมีการใส่ทองกันทุกๆคนเนาะอ่า
อืม
น่าจะ นี่คนนี้ก็ว่าคือกัน น่าจะเป็นคนใกล้ตัว
อืม
รู้จักที่ซ่อนกุญแจ เลือกเอาแต่ทองไม่เอาเพชรด้วยนะ
อืม อืม
ถ้าขโมยของจริงกวดเรียบ
เพชรมันขายยากไง
ถ้าเป็นขโมยเออ
ต้องมีใบเซอร์นำ
เออ เพชรนั่น
อืม
ถ้าแม่นว่าเจ้า บางร้านน่ะเขาจะไม่รับเลยนะ
มันกดราคาเยอะ
ถ้า
มันไม่ได้เหมือนทอง
ถ้าซื้อฉันเคยขาย ฉันเคยซื้อฉันเคยซื้อเพชร
อืม
ฉันซื้อร้านนี้ แล้วมันจะบอกว่าถ้ากลับมาขายให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราหัก
อืม
แต่ไปถามขายร้านอื่นไม่รับนะคะ
ใช่ มันต้องขายร้านเดิม
ไม่มีการรับ แล้วเราเคยไปถามในห้างว่าอยากซื้อแหวนเพชร
อืม
แล้วเรากลับมาขายได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ มันขายไม่ได้เหมือนทอง
อ้าวแค่แหวนเพชรเอามาประดับเฉยๆเขาก็เลยไม่เอาไป
แม่น
หรือเขารู้
จ้ะ
เขารู้ว่าเอาไปแล้วก็ขายบ่ได้ เขาก็เลยบ่เอา เขาก็เลือกเอาทองแม่นบ่
อืม จ้ะ
อา
เรื่องกล้องวงจรปิดนะคะ
อืม
บอย บอย ศิริชัย เลาก็ว่ามี มีครับกล้องวงจรปิดนี่กำลังเลื่อนเช็กอยู่
มี
แต่ว่าแม่เพิ่นใส่มื้อสุดท้ายเนี่ย ล่าสุดที่เห็นก็คือมื้อยกเสาเอกเสาโท
อืม อา
เข้าอุโบสถเออ
ช่วงมกราเนาะ
แต่ปกติก็บ่ค่อยได้ใส่
เออ
อ่า ก็คือจะบ่เดือ
นั่นแหละ
หลายเดือนก็พอไล่ได้อยู่
อ่ามกรากุมภา สอง เดือนเอง เอ๊ย ยังไม่ถึง
อา
เออ ๆ ประมาณเดือน เดือนกว่า
อืม
ๆ เดือนนิด ๆ มันไล่ได้อยู่แล้ว
อืม
ย้อนหลังได้อยู่แล้วค่ะ อ่าบางคนก็
อืม
อ่า บอกยายว่า ยายเจ้าก็หาวิธีใดก็ได้โพสต์บอกว่าให้มันเอามาคืนแบบบ่เอาความผิด
อืม
เออคือสมมุติว่าเขาเอามาคืนแล้วก็ไปถอนแจ้งความแม่นบ่
อืม
บ่เอาผิดกับคนคนนี้ คือหมายถึงว่า เขา เขาหวังดีอะ คืออยากให้โอกาส ถ้าเป็นคนใกล้ตัวจริง
อืม
ๆ ถ้าจับได้จั่งซี้
อืม
แต่ว่าตอนนี้หนาวแล้วกระวนกระวายแล้วเออ
อืม จ้ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือบอยบอยก็เอาจริงเนาะตำรวจก็แบบคือข่าวใหญ่อยู่นะ
เขาสืบเขาเออ
ไทยรัฐก็มาทำข่าวเลย
อืม ข่าวใหญ่สิ ข่าวไทยรัฐระดับประเทศเดะพี่น้อง เขามาทำข่าวเลย
จ้ะ
เพราะว่า
อืม
เงินทองมันไม่ใช่ถูก ๆ เอา
จริงบาทหนึ่งก็อื้อฮือ
ครึ่งล้านพู้น อืม นั่นแหละ
แล้วแล้วเงินทุกวันนี้หายาก
อืม บางคนก็บอกว่าให้ทำใจ แต่มันก็ทำใจยากไหมพี่น้อง มันบ่แม่นว่าสิเงินเสียเป็นพัน อันนี้มันทองห้าบาทสำหรับของแม่
อือ ๆ
คุณแม่เนาะ แต่ว่าทองนั่นเห็นว่ารวมรวมกันก็สิบบาทเออ
จ้ะ สิบ บาท อืม
นั่นแหละ มันก็เลย มันทำใจยากไหมพี่น้อง เราก็แบบเสียขวัญเสียกำลังใจเนาะ อ้าวทำไมเรา
อืม
แล้วก็เป็นการหวาดระแวงเดะสาวไอ
อืม
หวาดระแวงจ้ะ อะไรของมีคงมีค่าตอนนี้ก็คือสิหวาดระแวงกันเบิดทุกอย่างเลย
อืม
อืม
แต่ก็มั่นใจล่ะค่ะว่าอีกไม่นาน
อืมเขาจะเปิดใช่
เลาได้ของคืนอยู่ดอก กล้องวงจรปิดเลาก็มี
ถูก
แล้วก็ตำรวจก็มาหาหลักฐาน ตำรวจเลาเก่งเด้อ
ใช่ คือถ้าตำรวจลงพื้นที่แล้ว ตอนนี้เขาอยู่ในกระบวนการจัดการรวบรวมหลักฐานว่าจะเปิดหน้าแล้วแหละว่าเป็นใคร
อืม
ยังไงก็ตามได้อยู่แล้ว กล้องวงจรเขาสามารถ rerun ได้หมด ถึงจะมีการ อ่า สมมุติว่าเมม ถึงจะมีการ rerun หรืออะไรเขาสามารถกู้ได้หมด คันซั้นเขาสิสืบ เรื่องราวเท่าใดปีกลับมาได้บ่สาวอายแม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ
เออ นั่นแหละฝากถึงคนที่อยากเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยเนาะเออกะไปหาทำงานสุจริตดีกว่า
อืม จ้ะ แม่น
ก่อนที่คุณจะได้เข้าไปที่อะไรฮ่องกงอืมเนาะพี่น้อง
อือมันบ่คุ้มเนาะ
มันบ่คุ้มค่ะ
อืม
อ่า นี่ล่ะค่ะ เฮาก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่เนาะ
จ้ะ ขอให้แม่นะคะได้ทองกลับคืนมาเร็ว
อืม
ๆเนาะ
ใช
แล้วก็ได้ผู้ร้ายตัวจริง
่
ก็คือคิดว่าอีกไม่นานแหละก็คงเปิด
อืมเปิดค่ะพี่น้องค่ะ
อะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ ที่นี่ที่ช่องมักหมอลำนิว แล้วก็ช่อง
สาวกุ๊กเขมราฐค่ะ
ไว้พบพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ